เพื่อนเราน่าจะทำธนูเหล็กได้สักอันหนึ่งนะเผื่อว่ามัน เสียงใครอยู่บนหัวกู
ดูดิ
โอ้ยมาทั้งตำบลเลยเพื่อนๆขา วิ่งมาสามตัว
บักควยทอยแม่งเอาก่อนเลยไอ้เหี้ย
ปกอยแม่งได้ปืนแล้วแม่งห้าวไอ้เหี้ย
เต็มประตูเลยเพื่อนตรงเนี้ย
ตรงไหนนี่ก็หลัง
มันกำลังแงะเข้ามา
เฮ้ยผีมันวิ่งไวนะบอก
ใช่ใช่ใช่
ผีวิ่งไวนะเวลาเนี้ยมาตอนกลางคืน
สวยละ เดี๋ยวกูขึ้นไปชั้นสองก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
ไปแล้วทางนั้นขึ้นชั้นสองลาก่อนนะทุกคน
เหนื่อยไอ้สัตว์กูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
ควยทอยควยทอยยิงเรียกแล้วแม่งก็วิ่งหนีไอ้สัตว์
ช่วยกูแม่บอกพลอยช่วยกูแน่
ควย
ช่วยยังไง ช่วยยังไงเหี้ยอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอ้าเอาบอกบิ๊ก
ยิงเกือบตาย
บิ๊กตายบิ๊ก
โอ้โหโคตรเยอะไอ้สัตว์
กูค้างกูค้างกูค้าง
พ่อบอกพ่อบอกกูขึ้นข้างบนก่อนเลยกู
โคตรเยอะเลยอี
เยอะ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 เกินไปเพื่อนเคลียร์ไม่ไหวหรอกนั่งคราฟของอยู่ข้างบนดีกว่าสู้ไม่ได้หรอ
นี่แหละ ควยบิ๊กเรียบร้อย
บิ๊กกูเหี้ยวมึงอยู่บิ๊กกูช่วยอยู่พวกกูช่วย
ไม่เหี้ย
เอาไอ้บิ๊ก
กูค้างกูค้างกูค้าง
ถือไฟให้กูหน่อยดิกูยิงมันให้ถือไฟให้กูหน่อย
มีใครมีดักเทป
อยากได้เลย
แตกกูไม่กูไม่ได้กูไม่ได้ถือไฟเลยเหี้ยไฟกูไม่มี
ไม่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 มีกูกูมีกูมีอยู่ในกล่องกูไว้ในกล่อง
เดี๋ยวกูถือไฟให้ ไม่บอกแต่ลงไปไม่ได้มันมีสอง
ไม่กูมีอยู่พี่กูมีอยู่เจ็ดอันในตัว
กูขอสองอัน
มาแบ่งไหม
ตามไปด้วย
กูสงสัยกูสงสัยว่ามันเข้ามาได้ไง
พังประตูไม้เข้ามา
มันพังประตูมา
เอ้าพังเลยเหรอ
มันเยอะเกินไปไงมันก็เลยนั้นหมดเลยสัตว์ไม่รู้กูนั่งกดยิงอยู่แม่งได้ยินแต่เสียงฮ่าไปมากันทั้งตำบลเลยสัตว์
<laughs> ประมาณหกหกตัวเมื่อกี้
นี่หาอะไร
ดอกดอกละสิบดอกละสิบห้าก็ตายไอ้เหี้ย
นี่มันพิเศษ
หลังบ้านน่าจะมีสักตัวสองตัว
ลงไปเลยไหม
ปล่อยกู
ไม่ต้องคุยเลย
อ่ะมามาลงมาแล้ว
เดี๋ยวกูเปิดไฟ
อ่า
ฮอตไหมครับฮอตไหมครับฮอตไหมครับฮอตไหม
ตายตายแตก
เฮ้ยมีอีกมี
คนนี้ไงมีอ้อป้าป้าป้าอย่าพังบ้านผมผมยังไม่ถึงที่สุดเลย
มันไม่ได้พังหรอกกูยิงใส่ไม่เองเมื่อกี้
<laughs> คนยิงเอง <laughs> หมดแล้วมั้งถ้ามีน่าจะวุ่นวาย
ตาย ตาย
เหี้ย
ยิงโง่ๆไอ้ที่ยิงไม่โดน
เอาบอก เมื่อกี้มึงยังหลุดอยู่เลยกูยังยิงช่วยมึงเลยไอ้เหี้ย
กูกูใช้วิชาหายตัวกูไงไอ้เหี้ย
ทำคุณกี่แทนโทษด้วย
โอ้โห มึงไม่ได้หายตัวแต่มึงหายไปเลยเหี้ย
กด N แชทเข้าไปเลยเรียบร้อย
เอ้ยพวกมึงดูดิ
ครับ
พวกมึงดูนี่มาดูที่ห้องมาดูที่ห้องโรงรถ
เฮ้ยได้แล้วเหรอสิ่งนั้นเหรอ
ใช่
รถไฟ
มาดู มาดูมาดู
ไหนคืออะไร
มา
แต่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 
<laughs> มันใช้ไอ้มันบรรจุกระสุนอะไร
อ่ะ
กระสุนมันใช้กระสุนอะไร
มัน มันคือ lightsaber
ตะบองตะบองไฟฟ้าไอ้
ตะบองไฟฟ้า
อ๋ออ๋อ
เออตรงหาตอนเที่ยงอ่ะแล้วที่แบบไอ้เชี่ยแม่งบักหาแล้วแม่งเข้ามายิงอ่ะแล้วแบบมึงเข้าใจไหมเพื่อนผู้หญิงแม่งหลบอยู่ใต้โต๊ะอะแต่แม่งเอาเอาขึ้นมายิงอ่ะมึงเข้าใจไหม
อืม
อืม
เฮ้ยอันนี้มันน้ำเหรอ
ดาร์กมีมป่ะบักซัด
ทหารทหารทหารพี่ทหารพี่ทหาร
อาร์คมัน อุ้ยกูเจอ
เอ้ยเอเอเอดอเอเอดออยู่ที่
เฮ้ย
W ซ้ายหนึ่งขีด
มึงไปเอาดิมึงไปเอาดิมึงไปเอาดิกู
เอ้ย ไปเอาเหี้ยอะไรไปเอาไปเอาเหี้ยอะไรกูหนักมาก
ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยเหี้ย
ไม่ผีทหารตายยากมากสู้มันเชื่อ
ทีนี้โคตรโหด
เปลืองกระสุนเปลืองกระสุน ยิงไม่เข้ามันใส่ชุดเกราะหมวกอะหมวกด้วยยิงหัวไม่ตาย
ตายแล้ว
ก็จะตายแม่ง
เฮ้ยกูเจอร้านขายของ
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
บิ๊ก เฮ้ย
อ้าว
สัตว์เอ้ย
ไม่นะ
กูเจอร้านขายของเลย
บิ๊กแม่งตายแบบยืนอ่ะบิ๊กบิ๊ก
Where the fuck I am.
ดิน
บิ๊กมึงยืน บิ๊ก
ดีใจที่ได้ร่วมรบกับมึงมึงไอเออ ลูกบอก
อะไรนะ ฟังไม่ทันเลย
ขอใหม่ได้ไหม
<chuckles> ของมีขืนของมีขืน
โอ้ย หาแต่เรื่องของ มา โอ้ย
มีขืนมีขืนเฮ้ย
มึงจะให้กูเขินไงเออ
ลูกบอก
ให้เราทำรถรถหนัง
โง่กับโง่โหดแม่ง <laughs>
อ่า ฝาแซบนะ เลเซอร์จ่อนะน่ารัก
ลีดพร้อมสตาอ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 าเพลงมาของกูเพลงมาเพลงมา
เออ เฮ้ย ไฟดับไฟดับใครใครมีไม้ใครมีไม้
<chuckles> ไฟดับ เรียบร้อยมึงเรียบร้อย <chuckles>
ไอ้เหี้ยกูค้างละไอ้สัตว์แม่งไม่ดีละไม่ดีค้าง
เพลงมาแล้วไอ้เหี้ยเพลงโคตรมันอ่ะตอนเนี้ยตอนนี้เพลงมันมากอ่ะ
กูไม่ได้กูไม่ได้เปิดเพลง
อ่าเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วไอ้เหี้ยเสียงโอ้
ทุ่มเหรอ โอ้เชี่ย
มาแล้ว เดี๋ยวนี่
แม่งมาตอนทุ่มนี่หว่าไอสัตว์ บักบิ๊ก
ฮะมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
บิ๊กมาแล้ว
เมฆมันมาแล้ว
มาแล้ว
บิ๊กบิ๊กแต่มันแต่มันรู้แต่เราตายไม่ต้องห่วง
มันตีบ้านมันตีบ้านมันมันเข้า
โอ้กูว่าแล้ว แม่งมาได้ไง
ส่วน ส่วนใหญ่มันเดินมาทางทางแบบทางประตูอีกฝั่งหนึ่งอะ หน้าบ้านอะของหน้าบ้านเป็นหน้าบ้านฝั่งขวาเหี้ย
เฮ้ยกูกำลังจะบอก
กูอยู่อยู่กูอยู่อยู่กูรู้อยู่กูรู้อยู่มัน
ตรงนี้ไปยังไงเนี่ยอ้าวไอสัตว์ตรงนี้ไปยังไงเนี่ยอ้าว
ไอ้
เพื่อน
กูไปไม่ได้
เหี้ยมันตี
กูค้างว่ะ
อ้าวอ้าว
กำแพง
เพื่อนกูค้างว่ะ
อ้าว
หลังบ้านให้หลังบ้านให้ดูหลังบ้านให้ดูหลังบ้านให้อยู่
คือกูไปจากตรงนี้ไม่ได้เอากูติดเอา
เอาบักเมฆเรียบร้อย
เอาคือคือถ้าเรา
เมฆตรงนั้นกูปิดทางไว้ไอ้สัตว์
อ่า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 สวยแล้วกู
พอพอพอหลุดไหมหลุดไหมหลุดไหม
บันเทิงละ
ไม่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 
ไปด้วย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หลังบ้านเป็นไงหลังบ้านเป็นไงหลังบ้านเป็นไง
หลังบ้านหลังบ้านมีใครดูไหมเนี่ย
เดี๋ยว ที่มีกูวิ่งดูอยู่วิ่งดูอยู่ไม่เห็นไม่เห็น
หลังบ้านไม่มีใช่ไหมโอเค
เฮ้ยมาแล้วหลังบ้านมาแล้วตัวหนึ่งสองตัวเฮ้ยมี
คอมไฟจะดับคอมไฟจะดับ
หลังบ้านเยอะกว่านี้แต่
มามามาบิ๊กบิ๊กดูหน้าบ้านมาก่อนบิ๊กดูหน้าบ้านมาก่อน
ได้ได้ได้ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ไม่เข้ามันมันตกหลุมพรางพวกมึงอยู่
ไม่มึงมึงมึงหาทางมึงหาทางเปิดอ่ะมึงหาทางเปิดตีตีบล็อกไม้อ่ะ
ได้ได้กูตีกูตีตรงนี้ ตีแล้วตีแล้ว
หน้าบ้านเคลียร์ตอนนี้หน้าบ้านเคลียร์ตอนนี้หน้าบ้านเคลียร์
กูเอาประตู กูเอาประตูปิดแล้ว
เฮ้ยหมาหมามันโดดข้ามได้ไอ้เหี้ย
หลังหลังบ้านละหมากระโดดข้ามเหรอ
มันโดดข้ามมา
ไม่บิ๊กมึงเตรียมยิงหมานะ
เฮ้ยไอ้อ้วนก็โดดข้ามมาได้ไอ้สัส
เอ้าไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีตอนนี้ข้างหน้าทางกูไม่มีทางกูไม่มี
เจอหมาเจอหมากูเจอหมา
มันเข้ามาเอ้ยมันมันวิ่งไปทางประตูหลังวิ่งไปทางประตูหลังเว้ยมันมันไปเจาะประตูหลังกัน
ประตูหลังประตูนี่ประตูหลัง
ทาง
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ประตูหลังไว้อยู่
กูอยู่ประตูหลังด้วยมีนะ
sniper อยู่เอ้ยในในกล่อง
ไม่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 ดูประตู
ในใน ในกล่องมีมีระเบิดในกล่องมีระเบิด Molotov มึงเอามาใช้ดิ
โมโนท็อปอยู่กับกูโมโนท็อปอยู่กับกู
เอามา มันมีมันมี pipe bomb หรือ Molotov ด้วยเอาถือไปด้วยไป
ระระวังไปบอมทำลายบ้านตัวเองนะไอ้เหี้ย
ใช่ กูเลยยังไม่กล้าใช้นี่ไง
เก็บไว้เก็บไว้สุดท้ายดีกว่า ไหวไหมข้างหลังข้างหลังหลังบ้านไหวไหมหลังบ้านไหว
ไอ้หนูกูรู้
หลังบ้านไหวไหมพี่
หลังบ้านเพียบเลยตอนเนี้ยลงมาช่วยหน่อยได้ไหม
ไหวกูเป็น sniper ให้มึงอยู่นี่
ไม่ไหวเลยยังได้อีกสักพักแหละแต่ว่าคือมันมันเยอะมากเลย
หมาหมาหน้าบ้านเออโอเคหน้าหน้าบ้านหน้าบ้านอะกับดักเยอะมากเพราะเรา support หน้าบ้านไว้เยอะไงเราเราแบบ
เหี้ยหลังบ้านที่ที่กูเห็นนะ
ชูชูหน้าบ้านว่าแม่งมันว่ามันหน้าบ้านจะมาเยอะ
กำลังมาแล้วกำลังมาอีกกำลังมาอีก
ไอ้เหี้ยหน้าบ้าน
แต่ตอนนี้หน้าบ้านแม่งหน้าบ้านแม่งเคลียร์เว้ยตอนนี้ฝั่งฝั่งด้านซ้ายนะแต่ไม่รู้ด้านขวาเป็นไง
มันก็ไม่ได้เคลียร์หมดนะมันก็ไม่ได้เคลียร์หมดกับดักด้านหน้าเริ่มพังหมดแล้ว
เออ
เอาหมดแล้ว ไม่เมฆไหวอยู่ใช่ปะ
ไอ้อ้วน อ้วนตายอ้วนตาย
ใครมีหินมีไม้เยอะบ้างวะกูว่าแบบว่าเล่นไปซ่อมไปก็ได้อะกูจะกดซ่อมไปซ่อมชวนด้วย
อ้วนตายอ้วนตายอ้วนตาย
ลูกธนูกูจะหมดละ
เฮ้ยของผม
บิ๊กมันมาเหรอ
ไม่เออทางกู ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
กระสุนเหลือเจ็ดนัด
ไอ้กับดักพังกับดักเริ่มพังไอ้เหี้ย
กูกำลังยิงดาบมันอยู่
มึง Molotov เผาตอนถ้ามันมาแบบเป็นฝูง Molotov เผาไปก็ได้นะ
ไม่แต่
อ๋อ
เออว่ะ
มันมัน
เออกับดักกับดัก
ธนูธนูกูอยู่ไหนวะ
มันยังใช้ไม่คุ้มขนาดนั้นอ่ะ
ไม่มี
ธนู
กูไม่ได้
ธนูกูไปไม่มีธนูกูไปไม่มี
กูอยู่ไหน
ไม่ได้เก็บไว้ผมเองบอก
ธนูกูไป
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่กูสงสัยว่าธนูของตัวกูเองมันอยู่ไหนกูเอาไปใช้อะไรก็ได้
ไม่ ไม่มี ไม่ธนู
กูแค่สงสัยว่าธนูตัวของตัวกูมันเสียไปไหนวะ
ไม่ไม่เอา มันใช้ธนูไงวะ
drop ไว้ตอนตายตอนตาย
ใช้หนูก็แค่คลิกคลิกขวาแล้วก็คลิกคลิกซ้ายชาร์จไว้เพื่อเล็ง
ทำไมกูใช้ไม่ได้วะไอ้เหี้ย
มึงไม่มีกระสุนหรือเปล่า
มึงไม่มีลูกมึงไม่มีลูกเปล่า
มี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 
หมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยเวฟเนี่ย
มันเป็นคอ
เหี้ยเราไม่ทำการบ้านมาดีสัตว์เลยอะไปรับเกรดสี่หน้าบ้านปะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยไปรับเกรดสี่เลย
เมฆ สรุปผมเมฆโดนลากออกไปนอกบ้าน
เฮ้ยเพื่อนมาร่วมฉลองเกรดสี่พร้อมไอ้เหี้ย
เรียบร้อ
ไอ้เหี้ยเราไม่ได้เกรดสี่เพื่อนเราเกรดสี่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยนักเรียนไม่เตรียมตัวมาดีศาสตร์
ย ทุบทุบทุบ
มึงดูดิมีกระเป๋าดอกนี้
มึงดูกับดักมึงกับมึงดูกับดักในแถวนี้
แค่กับดักด้านหน้าออกทุบแค่กับดักด้านหน้าออกทุบแค่กับดักด้านหน้าออกทุบเป็นแนวตรงไปเลยแบบว่าเป็นทางเดินไปอ่ะ
เชี่ยมีกระเป๋า drop เต็มเลย